น้องข้าวต้ม ลูกช้างที่พลัดหลงกับคุณแม่นะครับ ตอนนี้ทีมสัตวแพทย์ประจำ ศูนย์ดูแลสัตว์ป่าบึงฉวากเนี่ยก็มาอัปเดตอาการให้ฟังด้วย ว่าตอนนี้บาดแผลหลายจุดของเจ้าข้าวต้มเนี่ยเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะที่บริเวณสะดือแล้วก็อวัยวะเพศแผลเนี่ยเริ่มตื้นลง ส่วนที่เล็บแม้ว่าตอนนี้จะยังคงมีหนองเล็กน้อย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำแผลให้อย่างต่อเนื่อง ก็พบว่าตอนนี้เจ้าข้าวต้มเนี่ยนะครับสามารถลงน้ำหนักที่ขาเนี่ยได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีหนึ่งสัญญาณที่พบว่าเจ้าข้าวต้มเนี่ยฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนก็คืออาการคันที่ขาหลังทั้งสองข้างเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับ ซึ่งทางสัตวแพทย์ก็ระบุว่าเกิดจากกระบวนการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ของตัวมันเองก็
อืม
เรียกว่าคนที่ติดตามข่าวนี้ให้กำลังใจเจ้าข้าวต้มอยู่เนี่ยก็น่าจะใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง เพราะว่าถ้าดูจากภาพนี้ครับ
ค่ะ
ได้รับการดูแลประคบประหงมอย่างดีจากบรรดาพี่เลี้ยงสัตวแพทย์นี่นะฮะ
อ๋อ กล่อมแล้วก็เกาคางด้วยนี่มี entertain ด้วยนะเต้นให้ดูมีของเล่นให้ด้วยอะ
นี่นี่ดูเลยเออเออเออเอา นี่มันเด็กนะฮะนี่คุณเปิ้ล
เออ <laughs> ก็ช้างเด็ก
นี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนเลยอะ
น่ารักมากนะคะ
ครับ
สุขภาพทั่วไปค่ะ ข้าวต้มกินนมแล้วก็น้ำได้ตามปกติ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่มีอาการปวดเบ่งนะคะ
ครับ
ทีมสัตวแพทย์ตอนนี้ดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็เล่นของเล่นแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ให้กินโปรไบโอติกเพื่อปรับสมดุลลำไส้
อืม
ให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำและทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องด้วยเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีการเอาเครื่องอะไรมานวดตรงขาด้วยนะคะเพราะว่าขาเขาเหยียดไม่ได้เนี่ยขาหน้าเขาอะ
ครับ ใช่ อืม แต่ว่าน้องแต่ว่าน้องข้าวต้มเขาก็มีความพยายามที่จะยืนแล้วก็เดินก็วิ่งกันอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยทาง
มันงออยู่ ค่ะ ก็ซนนะเนาะช้างเด็กอะ
ทางลักษณะกายภาพด้านนอกเนี่ยมันไม่เอื้อจริงๆนี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องกายภาพฝึกยืนด้วยนะคะอืม
ครับ